STEM ย่อมาจาก Science Technology Engineering and Mathematics หรือการบูรณาการความรู้ระหว่าง สี่ สาขาวิชา ได้แก่ วิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี วิศวกรรมศาสตร์ และคณิตศาสตร์ STEM Education หรือ STEM ศึกษา คือการนำเอาหลัก STEM มาจัดเป็นรูปแบบการศึกษาที่ผสานความรู้หรือบูรณาการความรู้ทั้ง สี่ สาขาเข้าด้วยกัน โดยในที่นี้จะบูรณาการเข้ากับวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง โดยให้นักเรียนประดิษฐ์โทรศัพท์จากแก้ว โดยอาศัยหลักการทางวิทยาศาสตร์คือ เมื่อเราพูดเข้าไปในแก้ว จะทำให้อากาศไปสั่นสะเทือนกับก้นแก้วที่ปิดอยู่ที่ปากแก้วนะคะ ตามเสียงพูด แล้วสั่นไปยังเชือกที่ผูกติดอยู่นะคะ การสั่นสะเทือนผ่านเส้นเชือกทำให้ก้นแก้วนะคะ ที่อยู่ปลายทางอีกข้างหนึ่งสั่นสะเทือนตามความถี่ของคลื่นเสียง จึงทำให้ผู้ที่อยู่ปลายอีกด้านหนึ่งของแก้วนะคะ ได้ยินเสียงพูดนั่นเอง S นะคะ แทนวิทยาศาสตร์นะคะ เน้นไปที่การศึกษาความรู้เพื่อทำความเข้าใจเกี่ยวกับปรากฏการณ์ต่างๆในธรรมชาตินะคะ ในที่นี้ก็จะสังเกตลักษณะหรือสมบัติต่างๆของวัสดุค่ะ ตัว T นะคะ เทคโนโลยี จะเน้นไปที่การนำเอาความรู้ทางวิทยาศาสตร์และสาขาอื่นๆที่เกี่ยวข้องนะคะ มาประยุกต์ใช้ในชีวิตจริง ในที่นี้นะคะก็คือการเลือกใช้วัสดุมาสร้างอุปกรณ์ที่จะช่วยในการสื่อสารนั่นเองค่ะ ตัว E วิศวกรรมศาสตร์นะคะ สร้างสรรค์นวัตกรรมใหม่ๆสำหรับอำนวยความสะดวกและยกระดับคุณภาพชีวิตมนุษย์และธรรมชาติรอบตัวเรา ในที่นี้นะคะก็จะเป็นกระบวนการออกแบบ เป็นการสร้างอุปกรณ์ที่จะช่วยในการติดต่อสื่อสารก็คือแก้วโทรศัพท์นั่นเองค่ะ ตัวสุดท้ายนะคะ ตัว M คณิตศาสตร์นะคะ จะเน้นไปที่การคำนวณทักษะกระบวนการทางคณิตศาสตร์ เช่น การเปรียบเทียบ การจับกลุ่ม การจำแนก รวมถึงการบอกรูปร่างและคุณสมบัติต่างๆ ในที่นี้รูปทรงเรขาคณิตสองมิติ จะพบได้จากสิ่งของในชีวิตประจำวันนะคะ โดยให้นักเรียนสังเกตลักษณะของแก้วนั่นเองค่ะ หลังจากทำการทดลองเสร็จแล้วนะคะ ก็อาจจะให้นักเรียนแต่ละกลุ่มเนี่ยนำเสนอวิธีการติดต่อสื่อสารของกลุ่มตนเองนะคะ ว่าผลลัพธ์เป็นอย่างไร เช่น ชิ้นงานที่ออกแบบเป็นชิ้นงานชิ้นแรกหรือไม่ เพราะเหตุใดจึงเลือกใช้วัสดุอุปกรณ์เหล่านั้น ในชีวิตประจำวันได้เห็นเครื่องมือหรืออุปกรณ์ที่คล้ายกันบ้างหรือไม่นะคะ ครูนำนักเรียนร่วมกันอภิปรายในประเด็นต่างๆนะคะ เช่น นักเรียนใช้วิธีและอุปกรณ์อะไรบ้างในการติดต่อสื่อสาร นักเรียนนะคะก็อาจจะตอบว่าการพับกระดาษนะคะ แล้วก็โยนจดหมายใส่เพื่อนนะคะ การประดิษฐ์โทรศัพท์จากแก้วกระดาษหรือพลาสติก หรือการพูดผ่านหลอด นักเรียนทราบหรือไม่ว่าอุปกรณ์ต่างๆที่ใช้ในการติดต่อสื่อสารและส่งข้อมูลในปัจจุบันมีอะไรบ้าง นักเรียนนะคะก็อาจจะตอบว่าโทรศัพท์มือถือ คอมพิวเตอร์ แท็บเล็ต เป็นต้นค่ะ และจากกิจกรรม นักเรียนรู้สึกอย่างไรกับการทำกิจกรรม กิจกรรมที่ทำเป็นอย่างไรบ้าง และได้เรียนรู้หรือทำอะไรบ้างที่เกี่ยวกับคณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี และวิศวกรรมศาสตร์ค่ะ